ผืนป่าตะวันออกเป็นเป้าหมายแรกที่เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชลงพื้นที่สำรวจถิ่นที่อยู่อาศัยของค้างคาวมงกุฎหลังพบว่าค้างคาวชนิดนี้มีความเชื่อมโยงในการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า ในประเทศจีน จากถ้ำแห่งหนึ่งที่จังหวัดจันทบุรีทีมนักวิจัยและสัตวแพทย์เดินทางมาที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อจับค้างคาวมงกุฎตรวจหาไวรัสเป็นแห่งที่สอง และท่อระบายน้ำจุดนี้นะครับเป็นจุดที่มีค้างคาวพันมงกุฎอาศัยอยู่มากกว่า สองร้อย ตัวครับเจ้าหน้าที่ใช้จังหวะเวลาช่วงกลางวันซึ่งเป็นช่วงที่ค้างคาวยังไม่ออกไปหากินจับตัวอย่างให้ได้ ห้าสิบ ตัวเพื่อนำไปตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนาจะนำข้อมูลส่วนนี้ไปแชร์ต่อกับนานาชาติเพื่อที่จะประเมินดูแนวโน้มโรคอุบัติใหม่ในอนาคตด้วยครับ การจับค้างคาวมงกุฎเพื่อตรวจสอบหาเชื้อไวรัสมีขึ้นตามคำสั่งของคณะกรรมการอำนวยการเตรียมความพร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคติดต่ออุบัติใหม่แห่งชาติให้ต้องสำรวจค้างคาวมงกุฎที่มีอยู่ในประเทศไทยทั้งหมด ยี่สิบสาม ชนิดซึ่งฐานข้อมูลเดิมไม่ทันสมัยเนื่องจากมีการโยกย้ายถิ่นอาศัยจึงต้องลงพื้นที่สำรวจใหม่
ต้อง save ต้อง protect แล้วภาพเหล่านี้เองเวลาทำงานใน
นายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนหรือหมอล็อตหัวหน้ากลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่าสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติบอกว่าการตรวจหาเชื้อไวรัสในสัตว์ป่านับเป็นการประเมินความเสี่ยงของโรคอุบัติใหม่อื่นๆนอกจากโรคโควิด สิบเก้า เป็นการรวบรวมข้อมูลเพื่อหาแนวทางรับมือและเป็นอีกทางรอดของมวลมนุษยชาติ
แล้วข้อมูลต่างๆเนื้อหาทางวิชาการหรือผลที่ได้เนี่ยมันก็คงจะต้องมีการสื่อสารถ่ายทอดแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันในระดับนานาประเทศ นะครับเพื่อที่จะวางแผนว่า เราจะหาวิธีการรับมือหรือเฝ้าระวังหรือป้องกันกับสิ่งเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นได้อย่างไรในอนาคต ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นเพียงจุดเล็กๆเท่านั้นนะครับแต่ก้าวสุดท้ายที่สุดของมันก็คือการอยู่รอดของมนุษยชาติ
หลังจากเจ้าหน้าที่กรมอุทยานจับค้างคาวตัวอย่างมาแล้วทีมนักวิจัยศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นำมาจำแนกชนิดดูลักษณะสันฐานวิทยา ชั่งน้ำหนัก วัดขนาดปีกและเก็บ ดี เอ็น เอ จากนั้นจะนำไปเก็บน้ำลาย ตรวจอุจจาระปัสสาวะและเจาะเลือดเพื่อเก็บตัวอย่างส่งตรวจหาเชื้อไวรัสในแลบทดลองของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์คาดว่าจะได้ผลตรวจเชื้อไวรัสจากกลุ่มตัวอย่างค้างคาวเหล่านี้ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม
ถ้าพบว่าไวรัสไวรัสคล้ายๆโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ค่ะ มีพบในค้างคาวในประเทศไทย ก็แปลว่าประเทศไทยก็มีความเสี่ยงใช่ไหมคะ ที่คนหรือว่าสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์ปศุสัตว์อื่นๆ อาจจะได้รับเชื้อจากค้างคาวก็ได้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องข้อมูลที่เราต้องเฝ้าระวังกันต่อไป
ในช่วงเกือบศตวรรษที่ผ่านมานับเป็นช่วงเวลาที่มีความถี่ของการเกิดโรคอุบัติใหม่สูงสุดในประวัติศาสตร์ เป็นโรคระบาดที่เกิดจากการติดต่อจากสัตว์ป่าสู่คน สะท้อนให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม การทำลายทรัพยากรป่าไม้ และการบริโภคสัตว์ป่า เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคระบาดชนิดใหม่ นั่นหมายความว่าการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงไม่ใช่โรคระบาดครั้งสุดท้าย วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย พี บี เอส รายงาน